สวัสดีครับ ผมนายณัฐรัตน์ คนชม เลขที่ 7 ปวส 2/3 วิทยาลัยเทคนิค
ครับผมนายธนวิทย์วารีชนเลขที่ 9ครับผมปวส 2/3ครับ
วันนี้พวกผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ถังขยะเคลื่อนที่ตามเส้นนะครับ โดยเริ่มจากจุด A ไปยังจุด B ครับ วัตถุประสงค์นะครับ เนื่องจากทุกวันนี้นะครับ โลกเราเกิดเชื้อโควิด-19 ขึ้นมาระบาดนะครับ ผมจึงทำถังขยะตามเส้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้นะครับ โดยไม่ต้องสัมผัสสิ่งของโดยตรง แล้วก็ป้องกันเชื้อโควิด-19 จากการสัมผัสด้วยครับ ต่อไปนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ทำถังขยะตามเส้นนะครับ ก็จะมีบอร์ด Arduino R3 แล้วก็ L298N โมดูลขับนะครับ แล้วก็รางถ่านขนาด 12 โวลต์ สาย jumper ผู้เมีย แล้วก็โฟโต้บอร์ด 1 บอร์ดครับ แผ่นอะคริลิก แล้วแต่เรานะครับว่าจะเอากว้างยาวตามขนาดที่ต้องการ แล้วก็เซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุ แล้วก็โครงหุ่นนะครับ พร้อมล้อรถเคลื่อนที่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการต่อสายและวงจรการทำงานของถังขยะตามเส้นนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการทำงานของถังขยะเคลื่อนที่ตามเส้นนะครับ โดยมีเซ็นเซอร์เป็นตัวจับเส้นนะครับ ว่าจะเคลื่อนที่ยังไงนะครับ ครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้พวกผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนโค้ดต่างๆผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับ